มีเทคนิคอะไรคะคุณพ่อที่แบบอยากจะแนะนำพี่ๆตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายท่านเป็นคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องของการเลี้ยง น้องวัยนี้
เทคนิคการเลี้ยงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมว่าอะไรอ่ะ
อยากพูด
ฮัลโหลฮัลโหลดิฮัลโหล อ่ะป้าขอพูดก่อนนะ โอเคป่ะโอเคป่ะครับ เทคนิคการเลี้ยงลูกใช่ไหม
ของ
<laughs> สมาธิจะหลุดๆนะโทษที
ไม่เป็นไรเข้าใจ
ของพอสแล้วกันนะ
ค่ะ
ของพอสน่ะจริงๆแล้วผมว่า ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมเริ่มจากความเข้าใจก่อน
ค่ะ
ผมจะใช้วิธีศึกษาการพัฒนาการเด็กก่อนว่าในแต่ละช่วงเดือนเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาการอะไรขึ้นมา
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็ใช้ความเข้าใจก่อนศึกษาดูว่าเด็กวัยนี้เขาต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเราก็ค่อยมาสังเกตว่าลูกเราเป็นไปตามเกณฑ์นั้นหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาสื่อสารกับลูกเรา
อ๋อ
อย่างที่บอกว่า เราอยากให้ลูกเป็นแบบไหนมันอยู่ที่เราเลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นะคะก็ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงเนาะ
ถูกต้องถูกต้องความเข้าใจครับความเข้าใจสำคัญมากๆ
ตอนนี้ก็คือ นะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำเลยนะคะเทคนิคก็คือเน้นในเรื่องของความเข้าใจความใส่ใจ
เข้าใจ สังเกตแล้วก็สื่อสารกับลูก
โอ้โหเป็นเทคนิคที่ดีมากนะคะ
ครับ <laughs>
โอ้โหน้องอยากจะได้ใหม่อยากจะได้ใหม่อีกตัว ใช่ไหมอยากจะจับมือคุณพ่อบ้างนะคะเป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยนะคะ
สวัสดีครับดิ <laughs> ช็อต เขาอาจจะเกรงๆนิดหน่อยอันนี้ต้องบอกนะวันนี้เป็นครั้งแรกที่มาออกงานอะไรอย่างนี้
อื ม
แต่ก็โชคดีมากที่เขาไม่ค่อยตื่นคนเท่าไหร่
ค่ะ
ใช่แต่ก็จะติดเรานิดหน่อยเหมือนแบบ safe zone อะไรอย่างงี้
จะติดคุณพ่อนิดนึงเนาะ
<laughs>
นะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะนะคะน้องโฮมเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่แบบ เหมือนชอบออกไปข้างนอกบ่อยขึ้นไหมคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชอบเห็นอะไรใหม่ๆกำลังเริ่มแบบที่บ้านนี่ไม่ค่อยเล่นของเล่นที่บ้านแล้วส่วนใหญ่จะเล่นของที่มันเล่นไม่ได้
ค่ะ
<laughs> ช่วงนี้แบบเปิดตู้หยิบแก้วหยิบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นช่วงวัยที่อยากรู้อยากเห็น
อ๋อ
กำลังเริ่มได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ดิ
แอบเห็นคลิปอยู่ ใช่ไหมครับ
ฮัลโหลดิ
แต่ว่าเรื่องออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อ๋อสำหรับ
ได้พา
ของผมแหละฮะ
ค่ะ
ผมพาโฮมไปแคมปิ้งตั้งแต่6 เดือนแล้ว
โอ้
<laughs> ใช่ ก็จะ
ค่ะ
พาไปต่างจังหวัดนอนแคมป์ตลอด
อื
เขาก็จะชินกับธรรมชาติมาก
ม
เอาอะไรลูกนั่งไหมล่ะ
อ๋อ แต่ว่า มีแบบว่าเวลาเห็นรถเห็นอะไรแบบ อยากจะนั่งอยากจะอะไรอย่างเงี้ยมีปฏิกิริยาใน
ส่วนใหญ่เขาจะเริ่มชี้มากกว่าว่าอันนี้คืออะไรเอาอะไร อ่ะลง ส่วนใหญ่เขาเริ่มชี้มากกว่า
ค่ะ
รถ
อ๋อ
หรืออะไรอย่างนี้ช่วงนี้เขาจะแบบรถเรียกป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อช่วงนี้ชอบฟังเพลง
อืม
ตื่นเช้ามาเขาก็จะชี้ลำโพงแล้วเพลงเพลง
อืม
เปิดเพลง
เปิดเพลง
แล้วก็เต้น
โอ้แปลว่าเขาแบบได้อยู่นะ
นี่ ได้ได้ได้
ดนตรีในหัวใจใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่พยักหน้าด้วยพยักหน้าด้วยน่ารักมากมองอะไรมองลูกโป่ง
เอ
มองลูกโป่ง
อ อย่างที่ผมบอกช่วงนี้เป็นวัยที่กำลังสังเกต
อ่า
อยากรู้อยากเห็นอยากรู้นี่คืออะไรอยากจับโน่นจับนี่
อยากลอง
อยากลองอยากลองช่วงนี้ใช่
นี่ไงแล้วก็ ไม่ห้ามเนาะเราให้ลองได้เลย
ไม่ห้าม ปล่อยครับถ้ามันไม่อันตรายเราก็ ปล่อยอย่างเช่นกินข้าวผมก็ปล่อยให้กินเอง
อืม
ให้เขาได้ลองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยไป ดูห่างๆก็พออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ทีนี้คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจ